สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดบล็อกเดียวบนพื้นที่จำกัดกันนะคะ หรือว่า Captive One Block กันนะ โอเค วันนี้เราจะขยายพื้นที่ไปได้เยอะสักแค่ไหนนะคะ ถ้างั้นลองเข้าไปเล่นกันเลย ก็เปิด map มาตอนแรกนะคะ เขาก็ต้องการให้เราเนี่ยทำตาม achievement ที่เขาสั่งมานะ ก็คือ quest แรกนะคะ เราต้องทำลายบล็อกหนึ่งบล็อกก่อนนะ และเขาก็จะให้บล็อกดินเรามาฟรีๆนะคะ สิบหก บล็อกด้วยกันค่ะ เราก็มาต่อพื้นที่ขยายพื้นที่เพิ่มออกไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องทำตาม quest ที่เขาสั่งมานะคะ เพราะว่าเราจะได้ขยายพื้นที่ barrier ของเราออกไปเพิ่มค่ะ
เย้ quest แรกเสร็จแล้ว
แล้วก็ quest ต่อไปเนี่ย เขาต้องการให้เราสะสม oak log นะคะ ให้ได้หนึ่งร้อยบล็อกเนาะ
ฮะ จริง <laughs> โอ้โห ตั้งร้อยบล็อกเลยเหรอเนี่ย ต้องโอ๊กด้วยนะ
เพราะว่า one block เนี่ยมันก็เป็นบล็อก infinity อยู่แล้วนะ มันก็ทุบได้เรื่อยๆเลยนะคะ
โอ้โห เป็นลมแปลก
แต่ว่าการที่จะสะสม oak log เนี่ยให้ได้ถึงหนึ่งร้อยเนี่ย โอ้โห มันเป็นเรื่องที่แบบมันก็ยากเอาการเหมือนกันนะ เดี๋ยวแปรรูปไม้ก่อน เพราะว่ากว่าเราจะหาได้ถึงหนึ่งร้อยบล็อกนี่น่าจะเหนียงยานก่อนนะเพราะว่าขุดกันอุตลุดเลยแหละ
น่าดิ เพราะมันสุ่มได้อย่างอื่นตลอดเลยอ่ะ
กว่าจะได้ oak log แต่ละอันเนี่ย คิดว่ามันคงจะไม่ได้ง่ายๆหรอก เพราะว่าจะต้องปลูก oak log ด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าอีกหน่อยเรามีโอกาสได้ sapling ของต้นโอ๊กนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกไว้ด้วยเนาะ เราจะได้ตัดไม้แล้วก็สะสมให้มันครบเร็วๆอะนะ ดูดิ แล้วเราก็ไม่มี pickaxe หินด้วยอะ
โอ้เสียของเลยอ่ะ โอ้เซ็งเลย
โอ้ยเสียดายเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะต้องเจออีกแน่นอน แต่ว่าตอนนี้มีน้องไก่ซีพีมาแล้วนะแล้วก็มีน้องหมูคุโรบุตะมาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกันยังกินไม่ได้ <laughs> อย่าเพิ่งกิน <laughs> น้องตาแป๋วอยู่เลย
อย่างน้อยก็สปอนสัตว์มาให้เรานะ น้องแกะก็มาเห็นเป้า
อย่างนี้ต้องรีบหาเหล็กแล้วจะได้มีเตียงกันไวๆ
ตอนนี้ยังไม่ต้องห่วงค่ำเพราะว่าพื้นที่เรายังมีจำกัดอยู่นะ แต่ว่าเราต้องขยายอาณาเขตของเราไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่พบเลยนะ กว่าจะถึงหนึ่งร้อยล็อกนี่ก็เอ่อขุดกันจนมือหงิกแล้วนะ
เอาสกอตเทปแปะเมาส์ไม่อ้อม
โอ้ยไม่ได้เผื่อว่ามี monster เกิดแต่จะได้หลบทันนะ แต่ว่าตอนนี้พวกหินยังไม่พอเลยอะที่จะทำกำแพงอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำ stick ก่อนละกัน ตอนนี้เราก็มีหินเยอะละ เรามาทำ pickaxe หินกันดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้เรามี pickaxe หินแล้วนะพี่เคน มีขวานหินด้วย
เย้ในที่สุด
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีที่เก็บของนะ จริงๆเราต้องแบบไปเก็บให้มันไกลๆกว่านี้นะ เผื่อ monster เกิดมาจะได้ไม่ระเบิดกล่องแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้พื้นที่เรายังขยายไม่พอนะ
โอ้โห ถ้ามันระเบิดขึ้นมานี่ดูไม่จืดเลยนะอ้อมพื้นที่มีอยู่แค่เนี้ย
เพราะว่าเรายังไม่ผ่าน quest ที่สองกันเลยเนาะ
พี่เคนว่านะ ไม่ใช่แค่กล่องแหกนะ พื้นที่เรายืนก็แหกนะ น่าจะตุยเย่กันทั้งทีม
แหกแน่นอนถ้าเจอ creeper นะ แต่ภาวนาว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเจอเลย เพราะตอนนี้เราขุดไปได้ไกลแล้วนะ สามร้อยกว่าบล็อกแล้วนะเนี่ย
เขาคงไม่ใจร้ายกับเราขนาดนั้นหรอกมั้ง
มันก็ไม่แน่หรอกนะ อันนี้ก็เดี๋ยวทำเตาเผากันละกัน เอาแค่เตาเดียวไปก่อนเนาะ เอาว่าตอนนี้หินมันหายากเหลือเกิน ยังไม่ได้ลาวากับน้ำเลยอะ่ะ แล้วก็เออเราเผาเหล็กดีกว่านะ เหล็กเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ก่อนเลย เพราะว่าอยากตัดขนแกะไว้เนาะ เผื่อว่าน้องแกะเขาจะดิ่งพระสุธาหล่นลงไปได้ไม่เสียดายน้องค่ะนะ เฮ้ย ตอนนี้ก็มาแล้ว และเริ่มมาแล้วพี่เคน แสดงว่าจะลงถ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
เกือบแล้วเกือบแล้วเรากำลังจะรวยแล้ว
ยังหรอกตอนนี้ล็อกไม้ยังได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยด้วยซ้ำอ่ะตอนนี้ก็มีเหล็กละทำ pickaxe เหล็กกันเลยสิ่งสำคัญมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วดูดิ เลขมันก็ไม่ยอมลดด้วยนะ ขุดได้มาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เนี่ยล็อกไม้อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ครบเองแหละมันใช้กองกว่าๆเองนี่อันนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้เราไม่ต้องห่วงพวกพื้นหญ้าแล้วนะเพราะว่าตอนนี้พื้นดินของเราเนี่ยเริ่มจะมีหญ้าปะปลายแล้วล่ะอ๋อเดี๋ยวตอนนี้สัตว์เยอะมากเลยอ่ะดูดิน้องไก่น้องวัวมากันเต็มเลย <laughs> เสียดายพื้นที่ไม่มีจำกัดแล้วน้องก็หล่นลงไปได้ด้วยแหละอืมใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งตกลงไปนะขอขยายพื้นที่ก่อนตอนนี้ต้องการดินอย่างเยอะล่ะแต่ว่าล็อกไม้โอ๊กเราก็อยากได้นะอุ้ยแต่ว่าไม่ค่อยมีเลยอ่ะสงสัยจะต้องปลูกเอาก็จะดีอะนะ
น่าดิแล้วเมื่อไหร่ sapling เราจะโตแล้วเนี่ย
ปลูกเอามันเร็วกว่านะเฮ้ยมันได้ bone meal นี่นะพี่เคนก็เอาปุ๋ยใส่เลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขยายพื้นที่นิดนึงนะพี่เคนยัดให้
ยัด bone meal เยอะๆมันจะได้โตไวๆอะพี่เคนแต่ว่าเราได้ bone meal มาฟรีๆเลยนะขุดไปขุดมาก็ให้ bone meal มาอย่างเยอะเลยแหละ
ยังถือว่าเขายังปราณีเรานะ
โอ้ย มือจะหงิกอยู่แล้วดูดิ
<laughs>
<laughs> ยังได้ไม่ถึงไหนเลยเขาบอกว่าตอนนี้เราไปถึง underground นะ
ฮะลงใต้ดินแล้วเหรอ
ใช่เราเริ่มลงใต้ดินละลงไปสู่ถ้ำหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเดี๋ยวเราจะได้แร่รัวๆเลยละสิ diamond จ๋า
ตอนนี้ก็เริ่มได้แร่แล้วนะเราต้องสะสมแร่ไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่า achievement ต่อไปที่เราจะปลดล็อกเนี่ยเขาต้องการให้เราหาแร่เพิ่มหรือเปล่าโอ้โห obsidian ก็มาทำไมมาเร็วจุง
พี่เคนว่านะมันคงไม่มีอะไรโหดร้ายไปกว่านี้แล้วล่ะ
ยังไม่มีเพชรเลยดูดิมันรีบมาจังเลย <laughs> โอ้ยตอกเมื่อไหร่มันจะแบบจะแตกเนี่ย
สู้ๆนะอ้อมอดทนไหว
เอมดีแค่ไหนแล้วไม่มี bedrock มาเนี่ย
อย่าปล่อยเมาส์นะ
ถ้า bedrock มาก็ไม่ต้องเล่นแล้วมันตอกไม่ได้
น่าดิ
<laughs> ไม่มีทางตอก bedrock ได้แน่นอน
อันนั้นก็โหดร้ายเกินนะ
<laughs> อันนั้นก็โหดเกินวิตอนนี้ได้ละรัวๆเลยค่ะนี่ diamond มาแล้วพี่แค่เราได้ diamond แล้วสะสมไว้ก่อน
เย้ชโย
เอิมอย่าบอกนะมันจะมี achievement แบบว่าสะสมเพชรให้ได้หนึ่งร้อยเม็ดอย่างเงี้ย
โอ้โหไงเงิบเลยนะ
อันนั้นยอมติ่งพระสุธาไปเลยไม่น่าจะหาได้ครบหรอกนะนะ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ได้ทองมารัวๆแล้วนะทองก็อยากได้เยอะๆนะ emerald ก็อยากได้เยอะๆนะอุ้ยตอนนี้หินเริ่มมาแล้ว coal ก็เริ่มมาเดี๋ยวต้องปักทอสแล้วล่ะถ้ามันขยายพื้นที่ไปกว้างๆเนี่ยเราต้องปักทอสทิ้งไว้ด้วยนะ
<laughs> สู้ๆนะอ้อมอีกนิดเดียวเท่านั้นจะได้ไหมวันนี้
ไม่อีกนานอยู่โอ้โหดูดิขุดอีกกี่ชาติมันจะได้เนี่ย
ต้องใช้ตัวช่วยล่ะพี่เคนว่านะ <laughs> เดี๋ยวใช้บนมิวก่อน
มาปลูกเลยพี่เคน ใช้ bone meal เลย <laughs> ถ้าให้เขาขุดเนี่ยเออชาติหน้าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าดิเหมือนมันไม่ดาเนี่ย
นี่ก็ขุดมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนะเนี่ยโอ้ดูดิของมันจะพังอีกแล้วอ่ะอืมตอนนี้จะต้องประหยัดแร่ไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่า achievement ต่อไปเนี่ยเขาต้องการให้เราใช้แร่หรือเปล่านะแต่ว่าอืมเพชรได้มาสามเม็ดแล้วใช่ไหมทีเราต้องมี pickaxe เพชรนะอย่างน้อยอ่ะเอาไว้ตอก obsidian ไงโอเคมาอยากจะบอกว่าต้นโอ๊กนี่เยอะไปหมดเลยแต่ยังไม่โตเลย น้องแกะพี่ขอตัดขนเลยนะ
เดินดีๆนะอ้อมระวังล่วงนะโอ้โหมินเมย์เหลือเกิน
เดี๋ยวเราต้องไปทำเตียงก่อนดีแม่แต่ว่าเขาว่ามันอยู่ใกล้ไปอ่ะพี่เคนไม่มีความเสี่ยงสูงนะเนี่ยถ้าไปเจอพวก creeper หรือว่าไปเจอพวก ghast น่ะเขาว่ามันน่าจะถล่มทลายเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวนอนๆอยู่นะตุ้มตุย
อืมไม่ได้นอนนะดิพี่เคนตอกไปตอกมามันจะเจอกันนะดิเดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มได้แบบ oak log มาแล้วนะเพราะว่าต้นโอ๊กของเราเริ่มโตแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ครบอยู่ดีอะนะมันเอาตั้งหนึ่งร้อยล็อกอะเนาะ
โอ้โหสงสัยเป็นร้อยต้นแน่ๆเลย
อันน่าเดี๋ยวตัดขนแกะเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าเตียงพงเตียงพังเนี่ยเราจะได้มีขนแกะไว้ใช้ต่อนะเดี๋ยวตอนนี้เราทำเตียงไว้ก่อนเลยดีกว่าเผื่อว่าถ้าค่ำเนี่ยจะได้นอนเลยเนาะโอเคได้เตียงมาละสองเตียงเอาวางตรงไหนดีล่ะพี่เคนพี่เคนวางริมริมนี้ดีปะ
ริมไหนก็เหมือนกับตอนเนี้ย
แต่มันมีโอกาสจะระเบิดนะ
ดูดิมันคับแคบเหลือเกิน
เออวางตรงนั้นระวังจะตกลงไปพี่เคเวลาตื่นนอนอ่ะเราขยับเตียงเข้ามาหน่อยดีมา
ข้างล่างอาจจะวิวสวยก็ได้นะ
โอ้โหวิวสวยมากเลยไปตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย <laughs> อุ้ย diamond มาอีกแล้วอุ้ยถ้าทางจะได้ diamond เพิ่มมาเนี่ย emerald ก็มีนะแต่ว่าตอนนี้อยากได้เหล็กเยอะๆเอาไว้ทำพวกชุดเกราะหรือว่าอาวุธดาบเดิบก่อนนะนะตอนนี้ยังไม่มีดาบเหล็กเลยดูดียังใช้ดาบหินอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนไบโอมแล้วอ่ะ
ตอนนี้เข้าสู่ biome winter เหรอ
ว้าวถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าลาก่อนแรกแล้วสิโอ้ไม่
เรากำลังจะไปโซนหิมะโซนหนาวกันแล้วเหรอดูดิเฮ้ยมันมีพวกแบบ snow มาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหหิมะมาเลยไร้ประโยชน์สุดๆเลย <laughs> เอามาทำไมเนี่ย
<laughs> เรายังไม่มี silk touch เลยนะอุ้ยแต่ว่าเผื่อจะเจอของดีไงตอกไปก่อนเจอพวกแบบจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหมีขาวอันนั้นไงโอ้ยยังไม่ทันขาดคำเลยหมีขาวมาทำไม <laughs> โอ้ยดูดิมาเบียดเบียนพื้นที่คนอื่นเขาเนี่ยทำไมมาไวจุงเดี๋ยวนายกลับไปที่ขั้วโลกเหนือเหมือนเดิมได้ปะเนี่ย
จ๊ะเอ๋แล้วตัวอย่างใหญ่และกินที่ด้วย งี้ต้องไปส่งนะ
โอ้ยไปส่งไงอะ <laughs>
ทะลุออกไปไม่ได้เลย
หลังจากที่เราตอกมาได้เอิมนานจนปวดนิ้วไปหมดเลยเราก็ยังไม่ได้ล็อกไม้หนึ่งร้อยล็อกนะ <laughs> นี่ต้องมาปลูกอย่างเดียวโอ้โหรังผึ้งโอ้พี่เคนนี่ปลูกไปปลูกมาได้รังผึ้งจริงๆเหรอเนี่ย
ไว้พักนะเนี่ย น่าดีถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ระวังนะอ้อมจะตอกผิดนะงานงอกเลยนะ
เสียดายเนาะยังไม่ได้พวกดอกไม้เลยอ่ะเวลาน้องออกมาน้องก็หาเกสรไม่เจอมันมันยังไม่มีดอกไม้นะแถวเนี้ยโอ้น้องผึ้งน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวกลับเข้ารังไปก่อนนะ <laughs> กลางคืนน้องถึงจะกลับเข้ารังนะ
เฮ้ยในที่สุดโอ้โหปลดล็อกแล้ว
โอ้ยกว่าจะปลดล็อก <laughs> ตอนนี้ก็คือเขาให้เรานะคะคราฟชุดเกราะเหล็กค่ะเอ่มเราจะต้องมีเหล็กนะคะประมาณยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าแท่งก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าไม่พอต้องไปขุดเพิ่มมาเนาะเอ่มตอนนี้น่าจะพอแล้วนะเราก็เผาเรียบร้อยแล้วก็คราฟชุดเกราะเหล็กแล้วละกันจะได้ผ่าน
น้ำตาจะไหล
quest ไวๆเนาะอันนี้ก็เหลือพวกรองเท้าอะได้แล้วพี่เคนปลดล็อก
โอ้โห quest นี้ง่ายง่าย เย้
achievement แล้ว
ผ่านอีก quest แล้วทำไมมันช่างต่างกันเมื่อกี้ฟ้ากับเหวเลยนะ
แล้วพื้นที่ของเราก็ค่อยๆขยายออกไปแล้วนะดูดิพื้นที่ของเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็น่าจะพอจะมีพื้นที่แล้วนะขยับเตียงออกไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่นานข้างๆ creeper อ้าวไม่เร้าใจเลย
เอาไม่เอาตอนนี้เราสร้างกำแพงล้อมรอบไปแล้วล่ะล้อมรอบเจ้า one block นี้ไว้นะเผื่อแบบมี monster เกิดเนี่ยจะได้ช่วยบรรเทาเบาบางไปได้นะแล้วก็
อื ม
quest ต่อไปเนี่ยเขาต้องการให้เรา craft แอปเปิลทองแปดลูกด้วยกันนะคะโอ้โหแปดลูกเลยนะไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะเราจะต้องใช้ทองแล้วก็แบบต้องใช้แอปเปิลด้วยนะแต่แอปเปิลแดงเนี่ยเรามีเยอะแต่ว่าทองเนี่ยเรายังมีน้อยเราต้องต่อไปเออเออ
อะอะไรอะไร
เออ พี่เคน
ตัวอะไรเหรอ
ไอ้ creeper ดิ
เฮ้ยจริงดิดีนะตั้งกำแพงมาแล้วอ่ะ
โอ้โหของเขาแรงจริงๆนะ
โอ้โหระวังนะอ้าวแล้วทำไงอ่ะ
พูดยังไม่เท่าไหร่มันปรากฏตัวแล้วอ่ะ
มาทำไมเนี่ยใครเชิญ
แต่ว่า snowman ก็ช่วยอยู่นะเฮ้ยแต่ snowman ไม่น่าจะช่วยด้วยน้ำหรอก <laughs> ยิงเบาเบา
snowman สู้ๆพี่เคนไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยตอนนี้งานงอกแล้ว
เออมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วพี่เคนระวังนะ
เฮ้ยอย่าพามาทางนี้ <laughs> มาทำไมทางก็มีเยอะแยะ
เออเฮ้ยระวังมันระเบิด เออ มันหนีก่อนหนีก่อนอ๋อมันตามโอ้ยแย่แล้วเฮ้ยอย่าไปใกล้กล่องนะเดี๋ยวระเบิดทับกล่องทำไงอ่ะ
งานเข้าเลยนะ
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้เตียงเตียงไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย โอ้ไม่ บ้านแหว่งเลย
ดีนะเนี่ยไม่โดนกล่องเก็บของอ่ะไม่งั้นของระเบิดระเบ้อหมดแน่เลยอ่ะโชคดีว่าที่เรามีขนแกะเก็บไว้บ้างนะแต่ว่าอุปสรรคตอนนี้ของเราเนี่ยเราจะต้องขุดทองให้ได้แบบกองนึงเลยนะอ๋ออืมมาอีกแล้วไอ้เจ้า skeleton โอ้โหแสดงว่ายังอยู่โซนของ winter อยู่เนาะ
น่าจะเผาเกือบเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยตอนนี้มันเขาเผลอฆ่าน้องหมาป่าไปอะดิ
อ้าว โอ้ไม่เฮ้ยอะไรแวบ
Enderman เผลอไปตี Enderman เขาแล้ว
ๆงานงอกมาอ้อมเลยดูดิมันอ้าปากหมอเลยอ้าวเรียบร้อย
เพราะว่าน้องหมาป่ามันกัดแกะไงแล้วกระดูกแบบไม่พอที่จะจับน้องอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องก็เกิดใหม่
นอนแปลบ
ตอนนี้ก็นอนก่อนโอ้โหเมื่อไรมันจะปลดล็อก achievement นั่นต่อไปเนี่ยเฮ้ยมาสู่ biome ocean แล้ว
อุ้ยในที่สุดก็ถึงทะเลแล้ว
มันก็จะมีแต่ของทะเลทะเลนะ
แปลว่าต้องมีนางเงือกแสนสวยด้วยใช่ปะ
โอ้มันคงจะมีหรอกพี่เคนเพราะว่าที่พี่เคนเจอเนี่ยไอ้ guardian เนี่ย
โอ้ไม่ <laughs> ดุกดุยไม่เอา
ปากกาลงปากกาลังอ่ะมาครบเลยดูดิปลาแซลมงแซลมอนเนี่ยสาลงสาลายเนี่ยเริ่มมาละ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เคนรออยู่ข้างนอกนะ
หวังว่าคงจะได้น้ำนะนี่อยากได้ลาวาด้วยอ่ะจะได้ spawn หินได้เฮ้ยน้องปลาโลมาก็มาอันนี้เดี๋ยวเราทำน้ำ infinity แล้วกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เราแบบได้น้ำมาจากทะเลนะอันนี้ก็เออพี่เคนขออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราทำน้ำ infinity ไว้ก่อนละกันจะได้มีน้ำใช้นะ
เขายังชั่วนะปลดไบโอเมอร์ซีเนี่ยเขาให้มาพอดีเลยคนละถัง
ตอนนี้แบบว่ายังไม่ได้ลาวานะโอเคไม่เป็นไรได้แค่น้ำไว้ก่อนละกันตอนนี้ก็เผาทองแล้วล่ะเอามากองเลยแล้วกันเนาะและแอปเปิลเราก็มีแล้วนะ
พอไหมเนี่ย ลุ้นลุ้นลุ้น
พอดีมันต้องพอเนี่ยทำแค่แปดลูกเองนะก็สาหัสอยู่นะแต่ว่านั่งต่อกันนานอยู่แล้วตอนนี้ก็จะได้แอปเปิลทองแปดลูกแล้วมันก็จะปลดล็อก achievement อาณาเขตของเราเนี่ยจะได้ขยายออกไปนะ
เย้ชโยน้ำตาจะไหล
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะพื้นที่ขยายออกไปเยอะละเดี๋ยวเราต้องเอาบล็อกไปวางอะนะเฮ้ยมันดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะพี่เคนว่าเปล่า
เฮ้ย quest ต่อไปโอ้ไม่ พี่อ้อมเห็นยัง
เขาบอกว่าให้ขุดบล็อกเหมืองอ่ะให้ได้ สามพัน บล็อกอ่ะ
โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร
ซึ่งตอนนี้เราก็ขุดไปได้ พันหกร้อย กว่าบล็อกแล้วนะ
เพิ่งครึ่งทางเองเหรอเนี่ย
ยังขาดอีกประมาณ พันสี่ร้อย บล็อกนะ
โอ้โห ขาอ่อนเลย หงายเงือบแปลบ
ไม่เป็นไรนะพี่เคนไปขุดนอกรอบก็ได้นะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดบล็อกเดียวบนพื้นที่จำกัดไว้แค่นี้กันนะ ถ้าอยากให้มี อี พี สองต่อแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย